สวัสดีค่ะ มาติดตามภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน โดยกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกบรรณกรวงสุวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นประธานในพิธี มอบทุนการศึกษา มูลนิธิสงเคราะห์เด็กและเยาวชนในท้องที่กันดารในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่เด็กและเยาวชน ที่เรียนดี ความประพฤติดี ที่กำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียน ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย โดยการปฏิบัติภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ณ อาคารอเนกประสงค์ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง นี่ก็เป็นภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน ในการลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบค่ะ